ห้างบ่ห้างกระซอมสบอง
แมนจ้ะ
อันพัดลมห้างในซอมเป็นบ่
แมนค่ะ
แต่ว่าขันคนหัวใจห้างในซอมได้บ่
ก็ได้จ้ะ
เจมิ่ง ผู้ใดนี่ผู้ใดนี่
วันที่ใส่จ้ะ
อันเดียวนี้ผิดกันกับเมียที่หัวใจกำลังห่างซอมให้แน่
ก็ได้จ้ะ
ป้าดปฏิเสธกันบ่ได้จ้าปนาวา อันเฮ็ดจังไดจังสิเว้ากันได้หั่นบัดนี้เฮา เฮ้อ สามสี่มื้อวันที่ผ่านมานี่เพิ่นเฮ็ดคลิปมา บอยศิริชัยฝากความไปฮอดบอยศิริชัยในเด้อว่าซั่น ระหว่างแอนอรดีกับเจมิ่งผู้ใดงามกว่ากันพะนาวา ให้บอยศิริชัยเลือกเอาว่าซั่นว่า
ไอ้ายสิเลือกไผบัดนี้
เจมิ่ง ให้ถามเจมิ่งด้วย
โอ้
ระหว่างเจมิ่งกับแอนอรดีนี่คิดว่าผู้ใดงามกว่ากัน
เจมิ่งจ้า
เอาเป็นอย่างคือที่ว่าเจมิ่งงาม
งามที่ดีของมาคนเดียวมาตามหาเจมิ่งเมนบ่คะ
โอ้กันบ่งามนี่บอยศิริชัยบ่นำหามาฮอดเมืองเดชอุดมแม่นบ่
แมนจ้า
กอดเทื่อนึงได้บ่
ได้จ้า
เอา สบตากันนี่ไม่เหรอเนาะ สบตากันนี่เอาให้หอมแก้มก็ได้ ให้หอมแก้มเทื่อนึง
บัดเธออยู่ในคลิปคือว่าฮักเดียวใจเดียว
บัดเธออยู่ในคลิปเป็นว่า รักเดียวใจเดียวมีผัวผู้เดียวเกิดมาบนโลกมนุษย์นี่บ่มีชายใดที่ ดีซ้ำผัวของเพิ่นว่าสั่น มื้อนี้เจมิ่งนอกใจผัวแล้วเด้อเจ้าหอมแก้มก่อย บ่เป็นหยังดอกเจ้ามีผัวแล้วข่อยก็มีเมียแล้วคือกัน ข่อยก็ฮักเดียวใจเดียวคือกันนั่นล่ะ มื้อนี้มากับผู้ใดมากับผู้ใดครับ
ผู้จัดการจ้า
ป๊าดมีฮอดผู้จัดการปานนั้นตี ใส่ละผู้จัดการเป็นผู้จังใด
เอิ้นหาครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องเดชอุดมครับ หมอแคนเตอร์ Channel ครับ สวัสดีครับ ผู้จัดการเจมิ่งครับ เออ
มาหอดซ่านดังอันที่จริงแล้วพี่น้องครับบอยศิริชัยติดตามเพิ่นตั้งแต่ หาสมพันลมใหม่ๆแต่แต่คนติดตามมาตั้งหลาย
ครับผม
ผมมาโอ้ยเบิ่งแล้วก็มีความสุขเนาะ
ก็
ครับแอนอรดีนี่บางมื้อนี่เปิดทีวีใส่จอใหญ่เลยนอนเบิ่งเจมิ่ง
โอ้ให้ว่าจังสั้นซะ
บ่ได้ยิ้มบ่ได้หัว
ดีอกดีใจต่อครับเพิ่นผู้มีโอกาส แต่ว่าไม่มีใครพาไปหาโอกาส
เออ
ผมก็เลยอาสาพาไปหาโอกาสเหตุเหตุตามความฝันของเจมิ่งอ่าอยากเห็นหยังก่อนครับหาเงินหาคำมาแล้วอยากเห็นหยังก่อน
สร้างบ้านจ้ะ
สร้างบ้านเออ
บ้านเกิดเมืองนอนอยู่ไสเจมิ่งครับ
อยู่บนจ้ะ
เออ
เอาบ่แม่นอุบลคอยรู้จักอยู่ อุบลนั่นเคยหูจักอยู่เคยหูจักคักแล้วแต่ว่าบ้านไหนตำบลไหนอำเภอไหนนั่นแหม่
เออ
บ้านปลาขาวตำบลยางอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีจ้า
พี่น้องน้ำเย็นมีบ่พี่น้องน้ำเย็นโอ้มาหลายมาหลาย
สาวน้ำ สนับสนุนเด้อถือว่าเป็นให้ความสุขแก่พวกเขา
ครับ